สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องลูกค้า อี พี ที่ เก้า นะครับ มันเป็นเครื่อง Nintendo GameCube นะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ นี่ ลูกค้าส่งมานะครับ เพราะว่าหัวอ่านเสียนะครับ หัวอ่านตัวนี้มันเสียนะ ใช้ไม่ได้แล้ว หัวอ่านเสีย ผมก็แปลงเป็นใช้ Memory Card ให้แทนนะครับ ก็คือถอด Memory Card จากตรงนี้นะครับ นี่ครับ เราทำช่องใส่เมมไว้ให้นะครับ ก็ลูกค้าใส่ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ เราก็ใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยลงเกมพร้อมเลยนะครับ ตัว GameCube นะครับ ก็ผลิตออกมาพอๆไล่ๆกับ พี เอส หนึ่ง นะครับ เหมือนจะทำมาเป็นคู่แข่งกันนะครับ แต่ว่าสเปคเกมหรือสไตล์เกมมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยอ่ะ ตัวนี้ฝามันคนละสีนะ เขาส่งมาเป็นทรงนี้นะอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กันครับว่าแปลงแล้วเล่นแล้วมันสนุกยังไงนะครับ โอเคนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ เราต่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเปิดเครื่องนะครับ มันจะบอกทรงนี้นะ มันจะไม่ขึ้นหน้า GameCube เดิมๆนะครับ นี่ ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เกมนะครับ ก็ลงเกมแบบว่าสนุกสนุกไว้ให้เยอะแยะเลยนะครับ เบิร์นอง Burnout Mario Resident อะไรเงี้ย ก็คือลงมาให้หมดแล้ว ก็คือเกมพวกนี้จะเล่นผ่าน memory นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องซื้อแผ่นมาใส่แล้วนะครับ Harvest Moon อะไรก็มีหมดแล้ว เราก็หาเกมเซลดง Zelda Mario Mario Kart อะไรเงี้ย อ๋อ มีหมดแล้วนะครับ ลงมาให้หมดแล้ว ลองดู Mario Kart กด A สองทีนะครับ ถามว่าใส่เมมได้เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกไหมก็ใส่ได้นะครับ แต่เกมที่เล่นจริงๆอาจจะไม่ถึงนะครับ มาแล้วนะครับ ต้องรอโหลดหน่อยส่วน save ก็ยังสามารถใส่ memory card ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังคง save ได้เหมือนเดิมนะ เราก็เล่นผ่านเมมไปเลยโดยฝามันไม่มีนะครับนี่ เครื่องไม่มีไม่มีแผ่นนะครับ รับแปลงนะพอดีลูกค้าจาก YouTube ทักมานะครับ ก็เลยเออลองรับแปลงให้นะครับเอ้าเล่นก็ไม่ค่อยเป็นด้วยเอามาแล้ว รับทำอย่างเดียวไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเกมนะครับ ก็ต้องกดเอ่อปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องทีนึงนะครับ มันก็จะรันนะครับ นี่ครับ เกมเยอะมากครับ ใส่ไปให้เยอะมากดูได้เลยครับว่ามันเยอะจริงๆนะล็อกมง Rockman ก็มีนะ แต่ Rockman เครื่องก็ไม่เคยเล่นนะครับ Rockman ของ GameCube นะครับ เกมก็จะเป็นเวอร์ชัน ยู เอส ทั้งหมดนะครับ ใครมีเครื่องเกมคิวนะครับ ส่งมาแปลงได้นะครับ ลองดู เมมก็ขั้นต่ำแนะนำว่าเป็น หกสิบสี่ ไว้จะดีกว่านะครับ เราแปลงติดชิปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงเกมให้พร้อมเลยนะครับ เป็นเครื่องที่น่าหามาเล่นไว้หนึ่งเครื่องนะครับ เพราะว่าเล่นก็เกมก็หลากหลายครับ มีล็อกแมนก็มีมาริโอก็มีเอ่อไบโอก็มีนะครับ เล่นได้เหมือนกันนะครับ ครับ ล็อกแมนก็เล่นได้นะครับ มาลองเกมต่อไปดูครับ ลองอีกเกมหนึ่งนะครับ
ข้าวโพดไป
คลิปนี้น่าจะสั้นหน่อยครับ เพราะว่ารีวิวแค่แปลงนะครับ เราไม่ได้
ข้าวโพดข้าวโพดไปแล้ว
รีวิวการซ่อมอะไรนะครับ
มีข้าวโพดได้มีข้าวโพดได้
ครับผมก็โหลดไว้หมดเลย
เอ้า
เกมที่เป็นเฮดพาวง Power Ranger อะไรเงี้ย Bio Resident อะไรผมมีหมดเลยครับทุกอย่าง Bio สี่ก็มีครับ
เออก็ตายตัวฉันออก
Bio มีครบทุกภาคของเขาเลยนะครับ
ก็ได้แล้ว ตีว่าแล้วว่าไปใครก็
เวลาลูกค้าจะลงเกมเพิ่มก็แค่ไปโหลดหน้าเว็บ แล้วก็ดึงเกมลงมาในตัว memory ก็เล่นได้เลยนะครับ
อะไร
เล่นเหมือนของเครื่องเพลย์เลยครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมด แค่จอยอาจจะไม่เหมือนครับ มันเป็นจอยอย่างนี้นะครับ
nineteen ninety-eight.
โอเคครับ ถ้าใครสนใจนะครับ จะแปลงจะอะไรติดต่อได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับ วันนี้ไปแค่นี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย